ด้วยวันนี้คนตกผาหมาไม่ได้ไปเอามา จะท่าใช่ไหม
จ้าจะได้
ทำให้ช้าๆเดี๋ยว
วิธีการพับกุ้ง
อันนี้ใบอะไรอะคะ
ใบมะพร้าว ใบมะพร้าว
ทำช้าๆเวลาท่ายดูนะ
จ้า
ใบมะพร้าวไม่สู้แต่พรุ่งนี้ต้องเอาเยอะๆนักเรียนมันเยอะเล็กๆแล้วจ้ะ
อืม
คิดว่าคนเยอะ
จ้า
ต้องมันไม่ไปเอาให้ มันคนเดียวสีข้าวไปเอา
อ๋อคนสีขาว
ป่ามามันยุ่งเลย
ก็ยังดีนะก็ยัง
มันไม่ทัน
ทำเป็น
นั่นเนี่ยพอไม่มีคนมันต้องมาช่วยด้วยนะ
อืมเขาเป็นคนสวนที่นี่เหรอ
คนอยู่ในนี้ทำโน่นทำนี่ก็เยอะใช่ไหม
อยู่ในนี้อืมดูแลที <laughs>
โอเลทีเวลานักเรียนมาคนมาแบบนี้ไม่ต้อง
จ้า นี่ปีนี้คนเยอะแล้วแสดงว่า
ช่วยหมด วันนี้คนไม่ยุติมาโควิดได้ยุดอยู่นะ
อืมรู้มาปีแล้วยังแบบว่าเออเหมือนกับไม่ค่อยได้พัฒนาเพราะว่ามันปิดโควิดนาน
ใช่ ติดโควิด
นี่กุ้ง
กุ้งทำไงอ่ะได้ไปตักเป็นตักกะเตนได้
ครูจะบอกว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็เอาริบบิ้นมาทำเนี่ย เป็นริบบิ้นหรือว่าเป็นผ้า
แต่ว่าถ้ากุ้งเราทำกับดิบบี้ทำดิบบี้ไม่ได้แล้วกุ้ง
ผ้าริบบิ้น ไม่ได้อืม
เราทำกับไส้น้ำเกลือไส้พลาสติกกัน ได้
อืม
ไส้เนี่ยไส้พลาสติกเนี่ยนะมาทำได้แต่ต้องคีบแล้วมันไล่ขั้นตอนแล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้มันมีการกลางไง
ค่ะ
ทำกับรถดูดก็ได้ ต้องคีบการกลาง
นี่วิวัฒนาการของงานจักสาน จะมาเป็นพวกนี้น่ารักนะ
น่ารัก
เออ
40 บาทจ่ายค่านะ
20 บาท
อะไรที่นี้ลูกแอปักนี่
จ้ะ อันนี้กุ้งนะคะ
ถ้าตักกะเตนเรารูดมาให้ซ่านถึงแต่ใส่ข้าอะไรได้ตามเปียตัวกุ้งอย่างเงี้ย นี่ใส่นวดไป
อืม สมัยก่อนของเล่น เขาไม่ได้ซื้ออะไรให้ลูกเล่นเขาก็เล่นพวกนี้แหละ
ใช่ครับ
ไม่มีค่ายด้วยกันแหละ
อืม <laughs> ไม่แต่เดี๋ยวนี้อะลูกครูครูก็ยังให้เล่นแบบนี้นะ
ไม่มีค่าย เดี๋ยวนี้โทรศัพท์โอ้เด็กก็เกิด
ใช่ไหม
เพราะว่าเขาจะได้ละโทรศัพท์
แล้วมันเอาโทรศัพท์
ใช่ครับ
อืม
โอ้โหเหมือนมาก
เหมือนไหม
เหมือนมากครับ
เด็กว่ากลางใหญ่ว่าเอากลางก็กลาง
กัง <laughs>
ว่ากุ้งก็ว่ากุ้งอันนี้เซ็ตไปวันนี้ตัวกุ้งนะเซ็ตไปแต่ว่าตากี้ใส่ไม้เดี๋ยวก็ใส่ไม้
โอ้โห
มีหาง นี่สวยมากเลยเป็นกุ้ง
เอาไปลูกดูเอาไป
กุ้ง เดี๋ยวขอพาไปให้ลูกนะ
ถ้าทำจะทำถ้าว่าทำกับไอ้
กุ้งค่ะกุ้งจักสาน
รถดูนั่นเราก็ขีบเขานะขีบขีบขีบเดี๋ยวเสร็จเราก็มาทำแบบนี้ ถวายเส้น